ไม่มีไม่มีต้องบอกว่าไม่มีดีกว่าในในตลาดพระเครื่องนะคะ
ครับ
อ่านะคะ
พระกริ่งเริ่มต้นจาก
กรมพระยาปวเรศ
อ่า แล้วก็มาวัดสุทัศน์
แล้วก็ตำราของกรมพระยาปวเรศเนี่ยค่ะภายหลังอยู่ที่สมเด็จแพรวัดสุทัศน์
ใช่ใช่
อ่านะคะเพราะว่าท่านเจ้ามาเป็นเพื่อนกันกับกรมพระยาปวเรศเป็นเพื่อนแล้วก็กรมพระยาปวเรศเนี่ย ตำราเนี้ยให้ท่านเจ้ามาแล้วท่านเจ้ามาเป็นลูกเป็นพระอาจารย์ของสมเด็จแพร สมเด็จแพรเนี่ยเป็นลูกศิษย์ท่านเจ้ามานะคะอ่าแล้วก็ถัดมาเชื้อพระวงศ์ที่ห้านะคะสมเด็จสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์หรือหม่อมราชวงศ์ชื่น
เหลือเชื่อเรื่อง
นะคะอ่าองค์นี้ทรงเป็นพระราชโอรส เป็นพระโอรสในหม่อมเจ้าถนอมกับหม่อมเอมทรงเป็นพระราชนัดดาในรัชกาลที่สี่นะคะองค์นี้เป็นองค์อุปธยาจารย์ผนวดให้ในหลวง
อืม
นะคะปีที่ในหลวงทรงผนวด
นี่เหรอ นี่นะอืม
ค่ะอุปชาในหลวงแหละค่ะเนี่ยนะคะนะคะวัดบวร
ครับผม
อ่านะคะแล้วก็องค์มีสามองค์แห่งวัดบวรเป็นเชื้อพระวงศ์ทั้งหมดองค์ปัจจุบันเป็นองค์ที่สี่แห่งวัดบวรนะคะ นะคะท่านเป็นคนอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะ
ครับ
นะคะปีนี้จะมีพระชนมพรรษาเจริญพระชนมพรรษาครบร้อยปีนะคะร้อยพรรษานะคะวันที่สามตุลาที่จะถึงนี้นะคะ
อืม
เดี๋ยวเออนะขอให้เดินตามอัธยาศัยนะคะขออนุญาตลงไปรับทัวร์นิดนึงนะคะ
อ่าผมเนี่ยท่านเป็นคนฝากครับได้ครับ
ค่ะขออนุญาตทัวร์นิดนึงนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะพอดีมีทัวร์ลงมาขออนุญาตลงไปรับนิดนึงจะเดินตามอัธยาศัยนะคะ
นะ ผมเป็นคนสุพรรณแต่ว่าผมมีญาติ เขาเป็น เขาเขาชีวิตผมเขาหมอสิงห์ผมเป็นหมอ อ้าวลูกบวร บวรนี่ แต่ผมก็เรียนแค่มสี่ อ๋อใช่ใช่เมื่อตอนผมเป็นอธิการเมืองกาญต้องไปงานเปิดโรงพยาบาล โรงตึกโรงพยาบาลตำรวจ เข้าไปกราบท่านแล้วก็ประกาศ ให้ผมเข้า อืมดูดูหน้าแล้วเขาจำได้ เมื่อประมาณปีสองพันห้าร้อย สี่สิบ สี่สิบประมาณ ครับครับ
เรือไปไหน
เสร็จเมื่อธันวาห้าหก ห้าปีก็อย่างนั้นนะ ห้าปีห้าปีเลย เรามาจังหวะออก ปี